แล้วค่ะสี่ทุ่มจะเคิงนะคะเบิง
Solen är inte borta.
อื ม
Här, här solen.
อืม เบิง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 พ่อใหญ่บอกว่า
Solen.
เบิงน่ะข้าง หน้า
Jag kan se solen. Här.
เออ
Ja.
Det var jättefin på sky นะว่าจะได้
Här.
เลิศอันงามงามพี่น้องสี่ทุ่มครึ่งนะคะสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งเห็นบ่คะสวยงามอลังการไหมสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันหลังบ้านเลยนะคะ หลังบ้านเขาเป็นยังไงนะคะสี่ทุ่มครึ่งหรือสี่สี่ทุ่มครึ่งไฟไม่ได้เปิดนะคะในบ้านนะคะ เพราะว่ามันแนมเห็นหุงอยู่ เห็นหุงก็คือกับว่ากับมันมันประมาณว่าแนมเห็นทางอยู่นะคะนี่ค่ะสี่ทุ่มครึ่งเห็นบ่คะ หน้าบ้านกับหลังบ้านแตกต่างกันบ่คะ นี่สี่ทุ่มครึ่งไม่ได้บอกแล้วนะคะ ในมื้อนี้ว่า มันใกล้จะถึงเวลาพระอาทิตย์ตก เขาเรียกอย่างพระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนนะคะ ในแถบสแกนดิเนเวียนะคะ ในหลายประเทศไกลๆประเทศสวีเดนนะคะไม่หน่อยก็จะมีฟินแลนด์นอร์เวย์ นะคะฟินแลนด์นอร์เวย์แล้วก็อ่า อีหยังล่ะ เดนมาร์กก็อีหยังนะคะ ที่ที่อยู่ในแถบสแกนดิเนเวียนะคะ ที่เพิ่นสามารถเบิ่งอ่าพระพระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนได้นะคะ วิวสวยๆนะคะอีแปะเริ่มเก็บเหล้า เก็บเหล้าให้อีแปะนำคืนนี้แปะเฝ้าขวด พี่อ่อนจงภูมิใจอีแปะมันวนขวดอยู่นู่น <laughs> พี่อ่อน เอาเก็บขวดแล้วโอ้เก็บไว้เป็นหยังเนาะ แฮ่
Oj.
ก็เริ่ม
Ja.
อึบหน้าดูแปะ
Ja.
แปะ อึบหน้าชีเลนวีซ่าพี่อ่อนอึบหน้า นี่ได้ค่ะเครื่องดื่มมีเท่านี้ละนี่ สิกินเรายี่ห้อใดนี่ค่ะวอดก้าอ่าข้างในเป็นอีหยังลืม <coughs> ว่าอีแต่ละ Irish coffee Irish whiskey Irish whiskey อันนี้วัดหยังวอดก้า วอดก้าใส่เครื่องนั่นแปะอย่ากวนตูดว่าจกดากอยู่นี่แหละแปะ แปะ กูตีมือ <laughs> ว่ามันก็กวนเถอะฮะ ห่วย อัน เลดเล่เบิร์นผู้น่ะแสงโสมเราไทย เออโก นี่มันสกเสียดอย่างโอ้เตะเอาซะ <laughs> กวนกวนเนี่ย นี่ค่ะเลนเลเบิร์นนะคะ แล้วก็มีแสงโสมนะคะ เดี๋ยว ก็มีตัวนี้แหละค่ะสละยังกับซา ซาลมียังกับที่หมูรสมันคือจังลูกอมแฮกนี่ก็บ่มักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มื้อนี้ว่าสิเปิดเพราะยังสิเปิดให้แม่น้อยกินแม่น้อยบ่ค่อยมักก็เลยบ่เปิด ซื้อล่อเมียอันนี้ซื้อล่อเมียตั้งแต่ตอนเมียสิกลับมาจากเมืองไทย ตัวนี้ก็เป็นไอริสนะคะไอริสวิสกี้ถ้าเขากินเพียวก็ได้แต่ว่าส่วนมากสิประเฮ็ดเป็นไอริส เอ่อ Irish coffee สิแซ่บกว่าอันนี้ขวดวอดก้าหมดแล้วนี่วอดก้า ที่กินมื้อนี้นะคะก็ขอบคุณพี่สาวพี่อ้อนใจดีนะคะ นี่ก็เป็นเบียร์นะคะ ในเครื่องดื่มมีแค่นี้แหละค่ะในห้องในเฉพาะในตู้เย็นนะคะ ก็ในห้องนอนก็มีอยู่ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ให้ดูอะไรมากไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งจริง ๆ แล้วเดินเวลาหาที่นะคะนี่ค่ะสองสามนาทีเห็นบ่ นี่ อะไรมันจะสวยขนาดนี้ใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละค่ะแดนซีวิไลสำหรับแม่ไหย่น้อยนะคะดูแลจ้าจ้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ